V I P Nail สวัสดีจ้า วันนี้เอาดอกไม้มาฝากค่ะ วันก่อนโพสต์ภาพนี้แล้วฮิตฮอตฮอตฮิตมาก แล้วก็เลยทำคลิปให้นะคะ สีก็ตามนี้เลย และสีที่เราจะวาดนะคะ เป็นสีของ Mama Nail นะคะ เป็นสีขาวที่แบบวิกรู้สึกประทับใจมากๆ ก็คือเนื้อเขาแน่น แล้วก็เนื้อเขาไม่แบบไม่ยืดอะค่ะทุกคน อ่ะโอเค เอาพู่กัน liner ตักดูสิ เห็นไหมนี่ค่ะ เนื้อเขาจะแบบว่าละมุนละมุนแล้วก็อ่ะเนื้อแน่นมากๆ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งคือเขาแห้งง่ายมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหมพอดึงออกมาเขาไม่ยืด แล้วก็ตัวที่เป็น liner นะคะ ตัวเอ่อเวลาเราเอ่อเอามาตัดขอบอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนื้อสีเขาจะไม่กองอยู่ตรงปลายไม่เป็นตุ่มอะค่ะ นี่ แล้วเราเวลาเรามา paint น่ะ เนื้อสีก็คือแบบย้ำครั้งเดียวสำหรับกลีบดอกก็คือแน่นเลยนะคะ อ่ะ มาดูสีดำนี่ค่ะ เห็นไหมไม่ยืดจริงๆ อ่ะ ถ้าถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันข้นเกินไปอ่ะ สามารถผสมเนื้อสีธรรมดาได้นะคะ ก่อนอื่นเราเตรียมหน้าเล็บแบบนี้นะคะ วิกทาสีพื้นเป็นสีลูกแก้วนะคะ แล้วก็ทา top matte ก็คือสีอะไรก็ได้ขอแค่ทา top matte นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำสีข้างในของกลีบดอก เออของดอกก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าดอกเป็นสีชมพูแล้วก็สีชมพูแล้วก็ไล่ตรงโคนของดอกเนี่ยไปโทนสีเข้มขึ้นนะคะ ก็คือไล่น้ำหนัก อ่ะ ก่อนเริ่มแรกเราลงเนื้อสีชม อ่า ออก ออกชมพูอมม่วงๆนะคะ มาฝั่งแดงน้ำตาลนิดนึง อ่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำทั้งกลีบเล็กและกลีบใหญ่นะคะ ลักษณะคล้ายๆกับ เอ่อ รูปวงรีนะคะ เห็นไหมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่สีดำเข้ามานิดนึงนะคะ ผสมเพื่อที่จะให้ อ่า ช่อนั้นๆนะคะ มีมิติมากขึ้นนะคะ อ่า ตรง ตรงใกล้ๆกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ก้านของดอกนะคะ ก็จะเข้มขึ้นนะคะ ดูมีมิตินะคะ อ่า หลังจากนั้นเราจะใช้พู่กันที่เป็นลักษณะคล้ายๆพู่กันตัวยูนะคะ อ่า เป็นพู่กันเล็กนะคะ รูปทรงตัวยู จุ่มสีให้แน่นทั้งซ้ายทั้งหน้าและหลังนะคะ หลังจากนั้นวิธีการวาดก็คือกดปลายพู่กันนะคะ อ่า แล้วก็ลากเหวี่ยงแบบนี้นะคะ เขาจะแผ่วตรงโคนนะคะ เห็นไหม ก็คือว่าตั้ง เอ่อ วางมือให้นิ่งนะคะ กดปลายพู่กันแล้ววาด เขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่ะ โอเค วิธีทำกลีบซ้ายและขวาการเหวี่ยงพู่กันนะคะ ให้ทุกคนจิกปลาย ถ้าสมมุติว่าเหวี่ยงซ้าย ก็มองขอบพู่กันด้านซ้าย เหวี่ยงขวาให้มองขอบพู่กันด้านขวา เห็นไหมคะ นี่ ที่วิกชี้ก็คือด้านขอบของพู่กันนั่นเองนะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง อ่ะกดปลายพู่กันเสร็จมองขวา มองขอบขวา เออ มองขอบซ้าย ถ้าเหวี่ยงซ้ายให้มองขอบซ้าย คือมองขอบด้านในนะคะ ของกลีบดอกนั้นๆ เนี่ยค่ะ พอเหวี่ยงขวาให้มองขอบด้านขวา ก็คือมองขอบในนั่นเองนะคะ อ่ะ ไป ไปกันเลยค่ะ ไปที่กลีบดอกของเรานะคะ ก็คือ อ่ะ ทีนี้เป็นลักษณะของวิธีการวาดนะคะ อันนี้วิกจะกดปลายพู่กัน แล้วจะเหวี่ยงซ้ายใช่ไหม มองขอบด้านในด้านซ้าย เนี่ยค่ะ เห็นไหม แล้วพู่กันก็จะไปอย่างนี้เองเลยนะคะ อันนี้วิธีการสังเกตนะคะ วิธีการมองนะคะ กดปลายพู่กัน มองขอบ แล้วก็เหวี่ยงขวาแบบนี้นะคะ อ่ะ นี่ ทุกคนเห็นไหมเนื้อสีแน่นมาก ก็คือกดปุ๊บ วาดปั๊บครั้งเดียวน้องจบเลยค่ะ อ่ะ จะเห็นว่ากลีบนี้วิทำโค้งนิดนึง เวลาเราจินตนาการเราจะรู้สึกว่า อ่า ดอก ดอกของดอกไม้ดอกนั้นๆนะคะ เขาจะมีความเป็นแบบ เป็นวงกลมใช่ไหม การทำให้เคิร์ฟกลีบนั้นๆเป็นลักษณะกลมอะค่ะ ก็จะทำให้ อ่า งานนั้นๆดูมีมิติเสริมกัน ทำให้โดยทั้งๆที่เราไม่ได้ทำแค่แสงเงาค่ะ เราเป็นการทำงานเส้นให้เหมือนเป็นมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วอย่างที่วิกบอกก็คือว่าสีของมาม่านิวอันเนี้ยนอกจากจะแน่นแล้ว แล้วเขาก็แห้งง่ายด้วย ก็คือใช้ เอ่อ ไฟจากไฟฉายอะ ไฟ แอล อี ดี อะขนาดเล็กอะ ฉายก็แห้งอะ โอเค วิธีทำกลีบเล็กๆนะคะ ก็คือใช้พู่กันเดิมเลยนะคะ แล้วก็เอียงเอาสันของพู่กันนะคะ ขอบด้านข้างวาดนะคะ อ่ะ ในช่องเล็กๆ เราก็จะใช้ขอบของพู่กันวาดแบบนี้นะคะ กดแรงๆและวาด อ่ะ กดแรงๆให้กลีบกว้างขึ้นแล้ววาดแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ อ่ะ ขออีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ ถ้าทุกคนรู้สึกว่ามือไม่นิ่งก็กั้นลมหายใจช่วยนิดนึงนะคะ อ่ะ การกดพู่กันก็จะทำให้กลีบนั้นๆขึ้นริ้ว เอ่อ ริ้วเส้นของกลีบดอกสวยงามด้วยนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เนื้อสีที่เราเพิ่งวาด เอ่อ เนื้อสีชมพู เอ่อ ม่วงนะคะ มาไล่กลีบดอกนะคะ ก็คือจากโคนของกลีบดอกขึ้นไปละมุนขึ้นไปนะคะ อ่า วิธีที่จะทำให้แบบเนื้อสีละมุนมากขึ้นก็ใช้เบ็ดเกลี่ยด้วยนิดนึงก็จะดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ เอ่อ ฉายไฟจาก เอ่อ ไฟฉายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ ตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำกลีบถัดไปเลยนะคะ อ่า ให้เราจินตนาการว่าเวลาเราทำดอกนะคะ ดอกเขาก็จะบานออกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วระดับของเขาก็จะลดหลั่นกันไปนะคะ นี่ตามภาพเลย อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มแบบเริ่มบานออกมาแล้ว ตอนแรกก็จะแบบกอดช่ออยู่ใช่ไหม แล้วกลีบก็จะเริ่มบานออกมาเนี่ยค่ะ ก็จะวาดตามลักษณะนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้คือกลีบเล็ก ปั๊บ อ่า นั่นแหละ นี่เห็นไหมคะ กลีบก็จะเริ่มโอบดอกก็จะเริ่มแบบบานออกนะคะ นี่ อ่ะ นั่นแหละค่ะ อ่ะ ถัดไป อ่ะ ทีนี้เวลาเราวาดด้านล่างนะคะ เดี๋ยววิกจะมีทำให้ให้ดูเหมือนกันนะคะ วิกวาดด้านล่าง ฟืบนะคะ อ่ะ เราจะ เอ่อ เปลี่ยนวิธีการจับเวลาเราทำด้านล่างนะคะ อาจจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยค่ะ เราวาดกันหน้าทางด้านปกติก็คือปลายพู่กันชี้ขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้คือด้านล่างเราก็จะกลับหัวของพู่กันนะคะ ทิ่มลงข้างล่างใช่ไหมคะ อ่ะ ตอนแรกเราอยู่ท่านี้ อ่ะ ถัดไปเราก็จะอยู่ท่านี้นะคะ เพื่อทำด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ไป ทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไฟฉายส่องอีกครั้งหนึ่ง ก่อนลงสีนะคะ นี่ ปั๊บ นี่นะคะ พู่กันแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ตาม ตามร้านอุปกรณ์นะคะ ตามร้านอุปกรณ์ทั่วไปเลยนะคะ อ่า วิก็เลือกซื้อตามร้านอุปกรณ์ทั่วไปเหมือนกันนะคะ นี่หลังจากนั้นเราก็จะไล่จากโคนของ เอ่อ ดอกนะคะ นี่ ให้เหมือนแบบมีน้ำกลีบมีน้ำหนักก็คือ เอ่อ ตรงโคนก็จะเป็น เอ่อ สีเข้มนะคะ ตรงปลายก็จะเป็นสีอ่อนนะคะ ก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำกลีบใบ ใบนะคะ ใบ ทีเนี้ยใบอะค่ะ วิกไม่ได้เอาสีที่เป็นสีเนื้อที่ อ่า แน่นมากนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสีธรรมดา เอ่อ วิกเอาสีเขียวผสมกับสีน้ำตาลนะคะ คือสี เอ่อ ของใบนะคะ เอ่อ เราจะเพิ่มความเป็นธรรมชาติ เราจะไม่ เอ่อ ผสมสีเหลืองกับสี เอ่อ เขียวโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลเข้ามาด้วย ทำให้ อ่า สีเขียว สีใบไม้ สีก้านของดอกไม้ไม่แข็งเกินไปนะคะ เป็นสีที่ไม่แข็งเกินไปนะคะ เป็นสีที่เขาเรียกว่าสีที่ไม่ดิบเกินไปนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบเขียวอมน้ำตาลอย่างนี้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นก็ เอ่อ ยิงไฟฉายนิดนึงเพื่อให้เขาเซตตัวนะคะ แล้วก็ก็จะใส่น้ำหนักนะคะ โดยการเอาสีดำนะคะ ผสมกับสีเขียวที่เราผสมไว้ตะกี้นะคะ เอามาใส่แสงเงาให้กับก้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ อ่ะ ถัดไปนะคะ เราก็จะทำใบนะคะ ซึ่งใบอันนี้นะคะ วิก็จะเอาสีเขียวผสมกับสีน้ำตาลที่เราผสมไว้นะคะ ซึ่งเขาจะมีความสีเขียวมากขึ้น แต่ก็จะสีก็จะไม่ดิบ เพราะว่าเราผสมสีไว้แล้วนะคะ อ่ะ โอเค วิธีการวาดก็ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ วิจะเฉียงพู่กันนิดนึง เพื่อให้ปลายเขาแหลมใช่ไหม หลังจากนั้นวิก็จะกด แล้วตรงกลางของกลีบดอก กลีบใบอะค่ะ เขาก็จะกว้างนะคะ เห็นไหม เอียงกดนะคะ เอียงปลายให้แหลม แล้วก็กดตรงกลาง แล้วก็วาดลงมาเลยนะคะ อ่ะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ใบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากค่ะ นี่ ก็อันนี้วิกลงเนื้อสีเป็นโทนสีเขียวก่อนนะคะ แล้วก็วิกจะเอาสีเหลืองเพื่อมาทำแสงเงาของกลีบใบด้วยนะคะ ฟ้าบ นี่ค่ะ อ่ะ พู่กันอเนกประสงค์มากๆ <laughs> ทำในคลิปนี้นะคะ ใน เอ่อ งานผลงานชิ้นนี้นะคะ ใช้พู่กันอันเดียวก็คือแบบจะจบงานแล้วนะคะ อ่า อ่ะ ยิงไฟฉายสักนิดนึงนะคะ อ่ะ ถัดไปเราก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ ผสมสีเหลืองนะคะ เพื่อมาใส่แสงเงาให้ให้กับใบนะคะ เหมือนที่เราเห็นก็คือ อ่า ตามธรรมชาติของใบไม้ก็จะมีความเป็นแบบสีเหลืองอ่อนนะคะ ก็คือกลีบอ่อนของใบ อ่า แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเขียวเข้มก็มีนะคะ อันนี้ก็จะใส่ให้ใบดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ เวลาป้ายก็ อ่า ให้เรากำหนดก็ได้ค่ะว่าส่วนไหน อ่า โดนแสงมาก ส่วนไหนจะเป็นกลีบอ่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่า ให้เราก็ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากค่ะ อืม อ่ะ ถัดไปเราก็จะเริ่มทำไม้เลื้อยนะคะ วิกจะใช้สีเหลืองนะคะ ผสมกับสีขาวนะคะ แล้วก็จะ จะใส่สีเขียวมานิดนึงนะคะ นิดนึง นี่ อ่ะ เขาก็จะไม่ขาวโพลนเกินไปนะคะ ก็จะออกตุ่นๆนิดนึง อ่ะ ทำไม้เลื้อย ค่ะ ปั๊บ นี่ นี่เป็น liner นะคะ พู่กัน liner เห็นไหมคะ พอเราแบบเห็นไหมเนื้อ เนื้อสีขาวที่เราผสมอ่ะ เขาจะไม่เป็นตุ่มนะคะทุกคน คือ เอ่อ เลิศ เลิศจริง วิกได้มานานแล้ว แต่ว่า อ่ะ นานๆครั้งจะได้ทำ แล้วก็ทำ เอ่อ ไม่ได้ทำ เอ่อ คลิปดอกไม้แบบนี้ให้ดูนะคะ ก็เลยไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะทุกคน เอ่อ แล้วก็ อ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะให้น้ำหนักกลีบใบนะคะ ก็คือวิกเอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ หรือสีแดงมาเลยก็ได้นะคะ สีตรงข้ามของสีเขียวนะคะ จะทำให้สีของ เอ่อ กลีบใบไม่ดิบเกินนะคะ ก็คือมาทำแสงเงาหรือทำก้านของใบนะคะ นี่ทำให้งานดูผิวมากขึ้นนะคะ ดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ปั๊บ อืม อ่ะ ทุกคนจะได้ยินเสียงที่แบบ ดูอุ้ยอี้นิดนึงนะคะ ก็คือแบบไม่ค่อยสบาย ที่จริง ที่จริงคลิปเนี้ยทำไว้หลายวันมาก แล้วพอทำเสร็จก็ไม่สบาย ก็เลยไม่ได้อัดคลิปเสียงนะคะ ซึ่ง เอ่อ มีตามโพสต์อะวิว่าจะทำคลิปให้นะคะ แต่ว่า ไม่สบาย เพิ่งได้อัดคลิปนะคะ อาจจะเสียงอุ้ยอี้นิดนึง อ่ะ โอเค ถัดไปเราก็ทำ เอ่อ ก้านดอกรวมไปถึง อ่า แสงเงาให้กับใบเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำเกสรข้างในเลยค่ะ วิก็จะใช้สีเหลืองผสมสีขาวที่เราผสมไว้ตะกี้นะคะ อ่ะ ให้ออกเนื้อขาวมากขึ้นนะคะ ทำเป็นเกสรข้างในของดอกไม้นะคะ นี่ ยิงไฟฉายอีกนิดนึง ใกล้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้อันนี้ทำจุดเป็นแบบ อ่า ดอกเกสรเล็กๆ อ่า ดูมีความหวาน หวานขึ้นนะคะ หวานขึ้น นี่ อ่ะ ถัดไปเพื่อความมีมิติมากขึ้นและความคมของกลีบดอก เราจะตัดขอบอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้งานนั้นๆโดดขึ้นมาพุ่งขึ้นมามีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะเนี่ยค่ะ เห็นไหม ตัดขอบแบบนี้ นี้ อ่า นั่นแหละค่ะ ปั๊บ นั่นแหละค่ะ อ่ะ พอเราตัดขอบแล้วนะคะ เห็นไหม เราจะแบบ ชูกลีบ กลีบนั้นๆ ถ้าสมมุติว่ากลีบเนี้ยอยู่ข้างบน พอเราตัดขอบปุ๊บ ก็จะดูเป็นงานที่ทับซ้อน กลีบที่ทับซ้อนกันนะคะ อ่ะ สังเกตกลีบนี้ ปั๊บ เห็นไหม กลีบนี้ก็จะอยู่ข้างบนของกลีบเล็ก ใช่ไหมคะ อ่ะ ทำให้งานดูมีมิติมากขึ้นนะคะ นี่เป็นการเก็บงาน อ่ะ อ่ะ ดูกลีบนี้นะคะ ปั๊บ นี่กลีบนี้อยู่นอก อ่ะ นั่น เห็นไหมคะ อ่ะ ดูกลีบที่ดูคมชัดมากขึ้นเข้าไปอีกนะคะ นี่ ปั๊บ ปั๊บ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะอบ อ่า ยิงไฟฉายให้ ให้ล็อก ยัง ยังไม่เสร็จ เรายังไม่พอนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะ ลูกค้าเอาผลงานชิ้นนี้มาให้ ซึ่งไม่มี glitter ด้วยความที่แบบ ช่างเป็นคน ชอบแบบวิงวิงว้าวว้าวความแบบหวานนะคะ เราจะใส่ สีทองนะคะ สีทอง นี่ ให้มีความแบบวิงวับดูมีอะไร ดูมีอะไรเข้ามานะคะ นี่ แล้วเราก็จะใส่ข้างในเกสรข้างในด้วย ปั๊บ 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 อ่ะ โอเค อบสักที แล้วเราก็เคลือบได้เลยจ้ะ อ่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม พอเคลือบเสร็จ อ่ะ ข้างล่างเป็นสีลูกแก้วนะคะ ทุกคน พอเราเคลือบแบบเคลือบ top matte ก็จะทำให้งานดอกไม้เนี่ยโดดอยู่ข้างบนอย่างชัดเจนด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะคะ อ่า งานสีก็จะเป็นงานที่อยู่ข้างล่าง งานดอกก็จะเป็นงานที่อยู่ข้างบนที่แบบ นี่ โดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เวลาเรา top matte ก็จะทำให้กลีบดอกวาดง่ายมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่งานก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะคะ แล้วก็ชื่นชมมาทางเพจนะคะ ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ก็ผลงานก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ใครอยากสวยด้วยกันทักมาได้เลยนะคะ